ครับ ชื่อมังกรทอง สก.เอกวินครับ
อ่าไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันครับ
เอ่อวันเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สก.เอกวินครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อุรุพงศ์ครับ
อุรุพงษ์กรุงเทพนี่เองและอยู่ที่นั่นมีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมแล้วครับ
ตาตา
แล้วพี่พี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบปี
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยสามสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยกี่กิโลครับ
ยี่สิบสี่ยี่ห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรวายุเคยต่อยกับเขาไหม
เคย
กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
สองครั้งทั้งสองครั้งนี่เป็นไงบ้างชนะเขาหรือแพ้
ชนะหนึ่งครั้งแพ้หนึ่ง
ออกชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครั้งแรกเป็นไง
ชนะ
ครั้งที่สองแพ้เขาอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อยทั้งสองครั้ง
แพ้ ช่างต่อย
เวทกี่กิโล
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองทั้งสองไฟเลยเหรอแล้ววันนี้มาเจอไฟที่สามวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ยี่สิบสองจุดห้าเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดี
มาพอดีเลยแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ฝีมือครับ
ฝีมือแล้ววันนี้มาเจอเขาอีกวางเกมวางแผนยังไงแบบวันนี้
ว่าก็ให้ไปแก้บนเวทีครับ
น่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ก็เบอร์ดีเนาะและล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ไปที่รังสิตครับ
ต่อยกับ
แล้วก็จิบครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสาม
ชนะลงมาด้วยอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
อ๋อปล่อยต่อยแต่วันนี้ชั่งต่อยเนาะวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะเพชรวายุได้ขึ้นนำเขาสองหนึ่งอืมไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
โลหกครับ
หนึ่งกิโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
สิบห้า
เราเป็นคนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ทางบ้านฝากเชียร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่พอชนะกับค่ายนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกไอ้คู่เอกด้วยนี่ฮะเป็นคู่เอกด้วยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ